ฝ่าบาท นี่คือรายงานสินทรัพย์ที่เรายึดได้ในขณะนี้ ฝ่าบาท โปรดทอดพระเนตร ชิมป๋อส่งรายงานให้เจ้าหลินซิน เจ้าหลินซินหยิบรายงานขึ้นมาอ่าน พบว่าทรัพย์สินที่ยึดได้นั้นน่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง ในรายการยาวเหยียด และลานตา กล่าวโดยสรุปแล้ว เหรียญเงิน สิบสี่ล้านแปดแสนเหรียญ หินวิญญาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ก้อน เครื่องเรือนวัตถุมีค่า ภาพวาดต่างๆที่ตีราคาไม่ได้อีกจำนวนมาก ทรัพย์สมบัติทั้งหมดได้ถูกขนไปเก็บไว้ในคลังหลวงที่ว่างเปล่ามานาน ยามนี้คลังหลวงเต็มไปด้วยสิ่งของ กองซ้อนทับราวกับภูเขาขนาดย่อม ทว่าเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วในใจของเจ้าหลินซิน สนใจแต่หินวิญญาณเท่านั้น สิ่งต่างๆล้วนไม่จำเป็นสำหรับเขา อืม แปลกมากนะ หินวิญญาณเหล่านั้นมากกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ เราสามารถยึดได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ก้อน เจ้าหลินซินกล่าวอย่างประหลาดใจ ครั้งก่อนซุนหว่านผิงสหายวัยเด็กของเขานั้นทุ่มเทสุดตัว ยังหาไม่ได้ให้เขาแค่ หนึ่งพัน ก้อนเท่านั้น เราต้องรู้ว่าสำหรับคนธรรมดาหินวิญญาณนั้นไม่ค่อยมีประโยชน์มากนัก คนส่วนมากจึงไม่นิยมเก็บหินวิญญาณ หินวิญญาณนับหมื่นก้อนตีราคาเป็นเงินได้ร้อยล้านเหรียญเงิน เขายึดทรัพย์ได้เพียงแค่ สิบสี่ ล้านเหรียญเงินเท่านั้น มูลค่าของหินวิญญาณที่ยึดได้คิดเป็นสิบเท่าของเหรียญเงินที่ยึดได้ตอนนี้ ฝ่าบาท นั่นเป็นเพราะว่าขุนนางใหญ่หลวง ส่งแต่ลูกหลานตัวเองเข้าไปฝึกตนในสำนักต่างๆ ซึ่งต้องใช้หินวิญญาณเป็นสกุลเงิน พวกเขาจึงเริ่มทำการแลกเปลี่ยนสะสมหินวิญญาณเก็บไว้ เพื่อเป็นทุนสนับสนุนบุตรหลานในสำนักฝึกตน ชิมป๋ออธิบาย ด้วยความที่การฝึกตนนั้นคือกระแสหลักของโลกใบนี้ กลุ่มขุนนาง คณบดีหรือชนชั้นสูง หากตนเองนั้นไม่อาจฝึกได้ ก็จะมักส่งลูกหลานของตนเองนั้นเข้าสำนักต่างๆ หวังที่จะได้มีโอกาสเป็นอมตะ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ในยามภาคหน้า เยี่ยมมาก ด้วยเงินก้อนนี้ก็เพียงพอสำหรับรากฐานของข้าแล้ว เจ้าหลินซินกล่าวด้วยความดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขานั้นราวกับโชคดีจากสวรรค์ตกหล่นใส่หัวของเจ้าหลินซิน ควรทราบว่างบประมาณของแคว้นต้าโจวนั้นคือ สี่ห้า ล้านเหรียญเงิน ด้วยทรัพย์สมบัติขุนนี้เทียบเท่ากับงบประมาณถึง สามสิบ ปีด้วยกัน กลุ่มขุนนางนั้นเลวร้ายเกินไป พวกเขามีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนี้ รากฐานของตระกูลใหญ่ไม่อาจดูแคลนได้ เจ้าหลินซินรู้ตัวว่าตอนนี้เขาต้องรีบพัฒนาตัวเองให้ยืนหยัดเหนือสงครามการเมือง เพราะการสังหารหมู่ขนาดใหญ่เช่นนี้นับว่าก้าวข้ามเส้นแบ่ง ร่วงเกินขุนนางทั้งแผ่นดิน นับจากนี้สืบไปเขาคือศัตรูอันดับหนึ่งในใจของขุนนางทุกคน กลุ่มขุนนางจะต้องไม่อยู่เฉยหน้า พวกเขามีสายสัมพันธ์ขนาดใหญ่ จะต้องมีการล้างแค้นในอนาคตอันใกล้นี้ เจ้าหลินซินยังลงนามออกคำสั่งอีกมากมาย ให้ลี่เว่ยและฉิงป๋อ นำไปบังคับใช้หลังจากที่ห้องทรงอักษรเงียบลงเจ้าหลินซิน ก็เริ่มที่จะใช้หินวิญญาณที่ได้รับมาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งที่ข้าต้องการในตอนนี้คือแนวทางในการพัฒนาในอนาคต ดังนั้นแล้วต้องการบุคลากรที่มีวิสัยทัศน์จำนวนมากมาย ช่วยเหลือ เจ้าหลินซินได้ทำการดูดซับหินวิญญาณที่ยึดมาได้ และตัดสินใจเปิดระบบ ระบบเปิด เจ้าหลินซินสำรวจระบบว่ามีสิ่งของที่เขาต้องการหรือไม่ ซึ่งพบว่าเขาสามารถอัญเชิญทหารที่มีความสามารถสูงได้ในราคา หนึ่งร้อย จุดพลังงาน ราคานี้เทียบเท่ากับหินวิญญาณ หนึ่งร้อย ก้อน เจ้าหลินซินยามนี้ร่ำรวยย่อมไม่สนใจ เขายังมีพลังงานนับหมื่นลำพังแค่ร้อยจุด ขนหน้าแข้งของเขายังไม่ร่วง ก่อนจะอัญเชิญทหารเจ้าหลินซินและเปลี่ยนชุดเครื่องแบบกษัตริย์ยุโรปในชาติที่แล้ว เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เขาไม่ต้องการจะสวมใส่ชุดมังกรอันลุ่มล่ามอีกต่อไป หลังจากสังเกตอย่างละเอียดรอบคอบแล้วเขาตัดสินใจอัญเชิญบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษสูงสุด ห้า คน พร้อมกันทันที ระบบอัญเชิญ แสงสว่างว่าไปทั้งทั่วห้อง เจ้าหลินซินคุ้นเคยกับกระบวนการนี้ ขณะนั้นเองกลุ่มทหาร ทหารสัญญาบัตรระดับสูงก็ปรากฏตัวขึ้นในห้อง จักรพรรดิทรงเจริญ ทั้งห้าคนวันทยาหัตถ์ทำความเคารพต่อเจ้าหลินซิน จากนั้นก็เริ่มแนะนำตัว พันตรีเหลียนอัน วิศวกร กองทัพอาวุโส ขอน้อมพบองค์จักรพรรดิ พันตรีเซียนหยาน เสนาธิการ พันธิการ ขอน้อมพบองค์จักรพรรดิ พันโทกวนหลิง ฝ่ายกิจการภายในพลเรือน และทหาร ขอน้อมพบองค์จักรพรรดิ พันเอก หม่าฉุน เสนาธิการกองทัพ ขอน้อมพบองค์จักรพรรดิ และคนสุดท้ายซึ่งใส่เครื่องแบบนายพล อายุประมาณ ห้าสิบ ปีดูมีสง่าราศีลักษณะของขุนพล เปล่งประกายออกมา พลตรีลี่เฟินหยาง ขอน้อมพบองค์จักรพรรดิ ข้าจักรพรรดิต้าโจว เจ้าหลินซิน ขอต้อนรับทุกท่าน เจ้าหลินซิน กล่าวต้อนรับบุคคลทั้งห้าที่จะช่วยเขาได้เป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่สัญญาบัตรในระดับนายพันต้องใช้พลังงาน หนึ่งร้อย จุด และระดับนายพลต้องใช้พลังงานถึง หนึ่งพัน จุด ซึ่งเจ้าหลินซินก็มองว่าคุ้มแล้ว เขาต้องการแม่ทัพบัญชาการศึกในระดับกองพล เพื่อยกขีดจำกัดการสู้รบในอนาคต เพราะอาศัยเพียงแค่ร้อยเอกลี่เหวยก็คงจะไม่เพียงพออย่างแน่นอน พันตรีเหลียนอัน วิศวกรอาวุโสกองทัพจะมีความสำคัญที่สุดในการพัฒนา เจ้าหลินซินต้องการหน่วยวิศวกรเพื่อปรับปรุงออกแบบผังเมือง สาธารณูปโภค พื้นฐาน รวมไปถึงการก่อสร้างอุตสาหกรรมเริ่มต้นในเมืองหลวง แม้ว่าระบบจะไม่สามารถอัญเชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านออกมาได้โดยตรง สามารถอัญเชิญได้แค่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทหารเท่านั้น แต่คนเหล่านี้ถือว่าเป็นปรัชญาในยุคสมัยนี้ ผู้คนที่อัญเชิญมานั้นจะมีระบบการศึกษาที่สูงมาก สามารถใช้งานทดแทนได้อย่างไม่มีปัญหา เจ้าหลินซินต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรโดยตรงเพื่อออกแบบมาตรฐานอุตสาหกรรมการผลิต เพราะเขาไม่สามารถพึ่งพาระบบได้อย่างเดียว มันจะสิ้นเปลืองเกินไป ทั้งการผลิตอาวุธกระสุน เขาต้องการวงจรการผลิตครบรูปแบบ ดังนั้นแล้ววิศวกรจึงสำคัญมาก และเจ้าหลินซินยังสามารถแลกเปลี่ยนวิศวกรทหารระดับล่างจากระบบด้วยราคาเพียงแค่หนึ่งจุดพลังงานเท่านั้น หากเป็นก่อนหน้านี้เขาคงจะเพิกเฉยอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เขาสามารถควบคุมเมืองหลวงได้อย่างสมบูรณ์แบบ หน่วยวิศวกรจึงมีความสำคัญอย่างมาก พันตรีเซียนหยาน พลาธิการกองทัพมีความเชี่ยวชาญด้านการส่งเสบียง กำลังบำรุง เจ้าหลินซินตั้งใจจะให้เขานั้นมาดูแลเกี่ยวกับเกษตร ปัจจัยการดำรงชีวิตของประชาชน ตัวตนของหน่วยพลาธิการนั้นนับว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว พันโทกัวหลิน ฝ่ายกิจการภายในพลเรือนและทหาร นี่ก็นับว่ามีความสำคัญและเป็นหัวหอกในการพัฒนาในอนาคต ซึ่งเจ้าหลินซินคิดจะปฏิรูปการปกครองในแคว้นต้าโจวและให้พันโทกัวหลินมารับตำแหน่งแทนอัครมหาเสนาบดี เป็นหัวหน้าฝ่ายการปกครองคอยดูแลด้านพลเรือนและกิจกรรมทหาร โดยจะให้พันโทกัวหลินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พันเอกหม่านฉุน เสนาธิการกองทัพจะคอยวางแผนในการขยายกำลังทหารปรับเปลี่ยนอาวุธ เสนอแผนการต่อสู้รบ ปฏิบัติการทางทหาร พร้อมกับคาดคิดคำนวณปัจจัยความเสี่ยงในการทหารที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ และคนสุดท้ายคือพลตรี ลี่เฟินหยาน ก็จะมาดำรงตำแหน่งสูงสุดในกองทัพ ขณะนี้กองทัพของเจ้าหลินซิน ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างในสายการบังคับบัญชาแล้วยังไม่สมบูรณ์แบบ รวมไปถึงการปฏิบัติการต่อสู้ในอนาคต ล้วนมอบให้แก่พลตรี ลี่เฟินหยานรับผิดชอบทั้งหมด เจ้าหลินซินนั้นทำการปฏิรูปการปกครอง ออกราชโองการยกเลิกตำแหน่งขุนนางทั้งหมดก่อนหน้านี้พร้อมกับร่างรัฐธรรมนูญแห่งแคว้นต้าโจวเป็นกฎหมายสูงสุด โดยกำหนดให้อำนาจอธิปไตยเป็นองค์ของจักรพรรดิที่ไม่สามารถก้าวล่วงได้ อำนาจการแต่งตั้งและถอดถอนคณะรัฐมนตรีเป็นองค์จักรพรรดิแต่เพียงผู้เดียว และองค์จักรพรรดินั้นมีอำนาจสูงสุดทั้งบริหารตุลาการ นิติบัญญัติ อำนาจทั้งสามเป็นขององค์จักรพรรดิ เจ้าหลินซินเลียนแบบรัฐธรรมนูญประเทศแถบยุโรป แปรเปลี่ยนแคว้นต้าโจวจากรัฐศาสตินานโบราณ เป็นราชาธิปไตยเต็มรูปแบบ รวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง จากนั้นราชโองการก็ตามมากันติดๆ ประกาศให้จัดตั้งทั้งสี่กระทรวง หนึ่งสำนักประกอบไปด้วย สำนักราชเลขาธิการดูแลกิจการส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระจักรพรรดิ โดยใช้ซิมป๋อขันทีคนสนิทดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้า สำนักราชเลขาธิการ ซึ่งสำนักราชเลขาธิการนั้นแทบจะถอดแบบมาจากสมัยก่อนหน้านี้ เพียงแต่ลดทอนอำนาจบางส่วนปรับปรุงกฎระเบียบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระทรวงกิจการภายในมหาดไทย ดูแลกิจการภายในทั้งปวง แคว้นรวมไปถึงงานตุลาการทางด้านยุติธรรม โดยให้พันโทกัวหลินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และควบตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในจนกว่าจะหาบุคคลอื่นมาทดแทนได้ กระทรวงการเกษตรซึ่งเป็นกระทรวงที่สำคัญมากที่ดูแลปากท้องของผู้คนทั้งแผ่นดินกำกับดูแลการเพาะปลูกจัดหาเมล็ดพันธุ์รวมไปถึงส่งเสริมการเกษตรกรโดยให้พันตรีเชียนหยานดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นกระทรวงที่เจ้าหลินซินให้ความสำคัญที่สุดกำกับดูแลตั้งแต่รดน้ำจนถึงปลายน้ำการจัดหาวัสดุดิบการก่อสร้างถนนการจัดตั้งโรงงานซึ่งเป็นภารกิจสำคัญที่สุดต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุดโดยให้พันตรีเหลียนอันรับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบดูแลสงครามและกิจการทหารทั้งปวงโดยมอบอำนาจให้พันเอกมานฉุนเสนาธิการกองทัพดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเจ้าหลินซินพันรู้สึกถึงคณะรัฐมนตรีของตนนั้นจะเป็นทหารทั้งสิ้น นี่กลายเป็นว่ารัฐบาลของข้านั้นกลายเป็นรัฐบาลทหารเต็มไปหมดแล้วเจ้าหลินซินหัวเราะออกมาเมื่อเห็นรายชื่อคณะรัฐมนตรีของตนเองทั้งสี่กระทรวงหนึ่งสำนักจะรับผิดชอบกิจการบ้านเมืองบริหารราชการแผ่นดินนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปราชองค์การฉบับนี้สร้างความสั่นสะเทือนทางต้าโจวซึ่งไม่มีจักรพรรดิองค์ใดนั้นทำขึ้นมาก่อนหรือแบบแผนประเพณีก่อนหน้านี้จนหมดสิ้นและตั้งหน่วยงานที่ชื่อดูแปลกๆขึ้นมา ราชองค์การของเจ้าหลินซินนั้นได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าขุนนางปัญญาชนและบัณฑิตทั่วแคว้นว่าจะสร้างความวุ่นวายแก่บ้านเมืองสร้างความชอบธรรมแก่องค์ชายที่เหลือ องค์ชายทั้งสามประกาศจะไม่รับรองคณะรัฐมนตรีและไม่ยอมรับอำนาจส่วนกลางอีกต่อไปทำให้สถานการณ์แคว้นต้าโจวร้อนระอุขึ้นมาทุกคนต่างสัมผัสได้ว่าอีกไม่นานสงครามอันใกล้จะอุบัติขึ้นโดยคราวนี้จะมีฝ่ายที่สี่เกิดขึ้นมาขั้วอำนาจนั้นก็คือจักรพรรดิน้อยอายุสิบห้าปี